สวัสดีครับ ผมนายวิศวัฒน์ วงศ์อำมาตย์ รหัสประจำตัว 633130 สาขาคอมพิวเตอร์ครับ วันนี้ผมก็จะมาแก้โจทย์ integrate ครับ ข้อ 1 นะครับ จงหาพื้นที่เส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลังสองเหนือแกน x บนช่วง 0 2 นะครับ บนช่วง 0 2 ก็คือ ตัวนี้ 0 ถึง 2 นะครับ แล้วก็ y เท่ากับ x กำลังสองก็แทน x เข้าตรงนี้นะครับ ข้อแรกนะครับก็ทำการ integrate ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น x กำลัง3ส่วน3นะครับ แล้วก็เข้าสูตรนะครับ ไอ้ b ลบ a นะครับ ตัวบนลบตัวล่างตัวนี้นะครับ ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็แทน 2 เข้าไปครับ แทน 0 เข้าไปครับ ก็จะได้8ส่วน3ครับ ข้อต่อมาครับ ข้อ2นะครับ จงหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้ง y เท่ากับ x กำลัง2ลบ4เส้นตรง y เท่ากับ 2x ลบ1นะครับ จากข้อนี้นะครับ มันบอกว่ากอไก่บนช่วงลบ1กับ3นะครับขอไข่บนช่วงลบ1กับ4นะครับ ก็เอามานะครับนี่ครับคือการแทนสูตรนะครับ มันจะได้ค่าตรงกับลบ1กับ3ตรงนี้นะครับ ขั้นแรกก็ทำกอไก่ก่อนเลยนะครับ ให้2ตัวนี้มาลบกันนะครับ โดย ข้อกอไก่เนี่ยบนช่วงลบ1กับ3นะครับ ใช้สูตรฟังก์ชัน x ลบ gx นะครับ ก็แทนเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ จากสมการนะครับ ก็จะเป็น 2x ลบ1 x กำลัง2บวก4นะครับ แล้วก็แทนเข้ามาครับ เป็น 2x ลบ x กำลัง2บวก3ครับ แล้วก็ ตัวบนลบตัวล่างนะครับนี้นะครับ ก็จะได้ตัวนี้มานะครับเท่ากับ32ส่วน3นะครับ แล้วก็มาทำข้อขอไข่นะครับ เป็นเอามาจากสมการตัวนี้นะครับ ก็ลบ1กับ4นะครับ แทนเข้าไปนะครับ4ก็แทนเข้าไปเป็น4กำลัง2ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง3ส่วน3บวก3แล้วก็ลบด้วย3กำลัง2ลบ3ยกกำลัง3ส่วน3บวก3คูณ3นะครับ ก็จะได้ค่า7ส่วน3ครับ เอาสมการ2ข้างมา บวกกันนะครับ ก็จะข้อนี้ก็จะตอบ13ครับ ข้อต่อไปนะครับ จงหา บริเวณปิดล้อมที่แรงเงาตาม ภาพต่อไปนี้นะครับ จากภาพนะครับมันจะเป็น สองช่วงนะครับลบ2 0แล้วก็ไปยัง2ครับ ก็สมการก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คืออินทิเกรตลบ2ถึง0นะครับ แล้วก็ให้0อยู่ด้านหน้านะครับลบอันนี้เป็นสมการนะครับ0กำลัง2 x รูท 4x กำลัง2ลบ0 dx นะครับ ลบ2 อินทิเกรตถึง0ครับลบ x ลบ4 1ส่วน2ลบ x บวกด้วย อินทิเกรต0ถึง2ลบ x คูณ4นะครับ1ส่วน2ลบ x นะครับ ขั้นแรกนะครับก็ทำการ อินทิเกรตไปก่อนนะครับอินทิเกรตสมการไปก่อนนะครับก็จะเป็นลบ x กำลัง2ส่วน2คูณด้วย 2x ลบ x กำลัง2ครับ พอได้อย่างนี้นะครับก็ เอามาบวกนะครับ2ส่วน2ยกกำลัง2คูณ4ลบ4นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็น0เป็นลบครับลบ2คูณลบ4บวก4นะครับ แล้วสมการ2ตัวนี้ก็คือ2บวก2ครับเท่ากับ4ครับผมครับ